ทุกคนใครเห็นแพนด้าบ้างคะ แพนด้าอยู่ไหนด้า ด้าครับ ด้า สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับพี่ด้าสวัสดีครับที่ลูก เอ้าทำไมแฟลชเข้าเดี๋ยวนะคะ ยังไงก็ ไม่เปิดแฟลชเนี่ย ทำไง แฟลชเฉยเลย สวัสดีครับ โอ้ยปิดมันไม่ปิดนะ วันนี้แพนด้ามานอนกับแม่นะคะทุกคนแม่เอาแพนด้ามานอนด้วยเนาะเนาะ พี่ด้าเก่งขึ้นเยอะเลยนะคะทุกคนไม่ค่อยร้องนะ พี่ด้าไม่ค่อยร้องนะคะทุกคนพี่ด้าคนเก่งนะเนี่ยวันนี้แพนด้ามาอยู่บ้านแม่นะคะ แม่เอาแพนด้าแล้วก็ น้องอลิสมาค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เอาน้องอลิสมาด้วยตอนแรกเอาแมกนัมมาด้วยค่ะทุกคนแมกนัมมันกระโดดลงรถ <laughs> แม่ร้องพี่ด้าไม่ร้องนะคะทุกคน พี่ด้าไม่ร้องแล้วนะลูกนะนะ พี่ด้าไม่ร้องแล้ววันนี้พี่ด้าต้องนอนกับแม่หลายๆวันเลยนะนะ นะครับ นะ แสงเข้าตาแพนด้าทุกคนพอดีโทรศัพท์มันเปิดแฟลชอยู่อะมันปิดไม่ได้อะให้ปิดยังไงอะ เดี๋ยว โอ้ย ปิดยังไงไม่ได้โทรศัพท์ไม่เป็นไรเนาะ แสงเข้าตาพี่ด้าไหมลูก ง่วงแล้วน่ะน้องนิดไปไหนคะนิดแม่ไปดูน้องนิดนะ นิด นิดครับเอ๋ น้องนิดมานอนด้วยค่ะทุกคนน้องนิดก็มาค่ะน้องนิดก็มา ก็มาค่ะ น้องนิดก็มา ย่าก็มาน้องอลิสก็มาค่ะ นี่ มาสองคน เข้ามากันสองคนค่ะ นะ เนาะ อุ้ยแสงสะท้อนตาแพนด้าค่ะทุกคนเห็นไหมคะ วันนี้พี่ด้าอยู่บ้านแม่ค่ะทุกคนสวัสดีนะคะแวะมาส่ง แม่แม่ เข้านอนค่ะ แต่พี่ด้าเก่งนะคะทุกคนเก่งขึ้นเยอะเลยนะพี่ด้าไม่ร้องเลยเนี่ย เนาะ เอ้ยน้องนี่ก็ไม่ร้องค่ะทุกคนวันนี้น่าจะได้นอนอยู่หรอกไหม จริงๆเอามา3คนนะคะทุกคนนี่นี่นี่ <laughs> แมกนัมมันกระโดดลงรถค่ะเพื่อนๆนี่ ขอหัวใจให้แพนด้ากับน้องลิศหน่อยค่ะวันนี้แปลกที่ค่ะทุกคน แปลกที่ นี่พี่ด้านอนแปลกที่กับน้องอลิสนอนกันแปลกที่ค่ะ นอนกับแม่ค่ะ อันนี้มานอนบ้านแม่ค่ะ พี่ด้านอนแปลกที่ อุ้ย ไปไหนลูก มานี่เร็ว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  ไอ้ซานต้าตัวแสบเป็นยังไงบ้างป่านเนี้ยฮะ อืม อืมได้คิดถึงน้องนะเนี่ย เก่งขึ้นเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้นางเก่งขึ้นไม่ร้อง แต่ตอนเอามาลงรถแรกๆอะค่ะ ก็มีร้องแล้วก็ลิ้นห้อยอยู่ค่ะทุกคน ลิ้นห้อยแพบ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 อยู่ แม่เอาออกไปไลฟ์หน้าบ้านแป๊บหนึ่งพอดีมันมีคนหน้าบ้านมา อุ้มเด็กมาใช่ไหมคะ <laughs> หน้าบ้านพี่ด้าก็กลัวค่ะทุกคน พี่ด้าเขาก็เลยโอ้โหกลัวมากเลย เราก็โอ้โหจะบอกก็ไม่ได้ก็เลยรีบปิดไลฟ์เลยค่ะ เพราะแพนด้ากลัวคนแปลกหน้ากะว่าจะไลฟ์คุยกับเพื่อนๆสักแป๊บหนึ่งแพนด้า ออกเอาแพนด้าออกไปหน้าบ้านไงคะอาจารย์เอาลิ้นไม่ออกนะคะแม่ <laughs> ทุกคนดูอีใบของแม่สิคะ อีใบคงจะโชคดีนะคะ ทุกคนนี่ได้อยู่กับพี่แพนด้าเนี่ย <laughs> ใบชอบเลยค่ะทุกคนเนี่ย ทุกคนคะอีใบมันชอบเนี่ย อีใบเจ้าได้อยู่กับพี่แพนด้าเนี่ย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ น้องลิศแมวใบ ไปแล้วค่ะทุกคนเอาคลิปน่ารักน่ารักมา ทักทายเพื่อนๆก่อนนอนพี่ด้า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 เอ้ย ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยนะ ฝากติดตามช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในช่อง TikTok นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ